ปู่มาปู่มา ปู่มุจลินมา ปู่มุจลินนาคราชจ้ะปู่มุจลินนาคราช ปู่มาปู่มา โอ้ ปู่มาทำไงเนี่ย โอ้ยปู่มาปู่มา
เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงไหน โอ้ แตกมุนไปแล้ววัน
ไหน
ฮะ ครับ ปูลงปูลง
โอ้ยปู่มา โอ้ ไหนปู่ทำอะไร
อ๋อ
อ๋อปู่ให้ทำอะไร
ทำศาลา ปูจะทำศาลา
อ๋อ
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
อ๋อปู่อยากทำศาลา ปู่มุจลินปู่มุจลิน
อ๋อ ปูนปูน
อืม
ปูอยากได้เสาได้ปูน
อ๋อปู่อยากได้เสาได้ปูนทำศาลา
เออ ตอนนั้น มี เอฟ ซี ช่วยไป ก็หลายหมื่นอยู่นะ ได้ไปกี่ร้อยแผ่นไม่รู้สามร้อยแผ่นนะเห็นก็โทรมาวันเนี้ย
อืม
แผ่นละสามร้อยอ่ะ
เก้า เก้า เจ็ด
เจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด เก้า
เก้า หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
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 เก้า เก้า
ห้า
ห้า
เดี๋ยวปู่เขียนใหม่วันนั้นปู่ยังไม่ได้เขียนนะวันนั้นปู่ยังไม่ได้เขียน
เก้าเก้าห้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเปลี่ยน ไหนว่าจะไม่ไม่ขานแล้วไง
ดูที่มือปู่นะคะ
เก้า
ล่าง
อ๋อล่าง
อ๋อล่างล่าง ล่าง
เดี๋ยวให้ปู่เขียนใหม่ แปด
แปด
ไหนว่าจะไม่ไม่ขานแล้วไง
ดูที่มือปู่นะคะ
เก้า
ล่าง
อ๋อล่าง
อ๋อล่างล่าง ล่าง
เดี๋ยวให้ปู่เขียนใหม่ แปด
แปด ห้าแปด
ห้าแปด หนึ่งแปด
หนึ่งแปดล่างห้าแปดหนึ่งแปด
ล่างใช่ไหม เดี๋ยวกันเดี๋ยวปู่ค่อยเล่นเดี๋ยวปู่ไปอ๋อปูนปูน ได้ได้เดี๋ยว
อ๋อปู่อยากได้ปูนกับเสา
เดี๋ยวต้องไปที่วัดก่อนไปที่วัดไปปรึกษาหลวงพ่อก่อน หลวงพ่อจะช่วย เอฟ ซี เขาได้ไหม อ๋อให้ปู่ไป มันไม่ยากกับปู่ไม่ยาก
น้ำเอาน้ำ
เดี๋ยวก็เขียนได้นะ วันนั้นปู่เขียนว่าไงนะ
ปู่มุจลินผ่านล่างจ้ะท่านผู้ชมปู่มุจลินผ่านล่างนะคะ ผ่านล่างแม่หมอแมวจ้ะ
ปู่
ปู่มาแบบไม่รู้ตัว อยู่ดีๆปู่ก็มาจ้ะ เดี๋ยวปู่เขียนปู่ ไหนอะไร
ยังไงเนาะ
ห้าแปดหนึ่งแปด
ห้าแปด ห้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปด
ดูที่มือปู่นะคะท่านผู้ชม
อะไร
เขาเขาเขาบอกให้ซื้ออันนี้หรือเปล่า
อ๋อให้ซื้อตัวนี้
อ๋อ
ให้ซื้อตัวนี้ห้าแปดหนึ่งแปด
สองตัวปู่บอกให้
อ่าอ่า
เน้นไปที่หนึ่งแปดห้าแปด
บน
อ่าอ่ะ
บนหนึ่งเก้าเจ็ด
ที่วงไว้เขาจะเน้น
อ๋อที่วงไว้
ใช่ อ๋อ
ที่วงไว้ปู่จะเน้นนะคะท่านผู้ชมที่วงไว้ปู่จะเน้น ปู่มุจลินผ่านล่างแม่หมอแมวโอ้ ก็เป็นแนวทางของปู่มุจลินนคราชนะคะท่านผู้ชมที่ผ่านร่างแม่หมอแมวนะจ๊ะท่านผู้ชมก็
วันนี้เนี่ย
ให้ท่านผู้ชมนะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเท่านั้นนะจ๊ะท่านผู้ชมปู่มุจลินนคราชผ่านร่างแม่หมอแมวนะคะ เลขตัวเลขนะจ๊ะที่ปู่ให้นะจ๊ะเน้นไปที่ ปู่มาโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมตัวสามตัวนะจ๊ะสามตัว ข้างบนนะจ๊ะท่านผู้ชมปู่เน้นไปที่หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมซึ่งปู่เขียนให้สองสองชุดนะจ๊ะก็จะเป็นชุด
แม่แดง
หนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้าเก้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนสองตัวนะจ๊ะ
เพราะนั้นแม่แดง
สองตัวล่างนะจ๊ะท่านผู้ชมปู่ก็
อันนั้น
เขียนไปที่นะจ๊ะ
อยู่ที่เดียวนั้นวิ่งเข้าไปนั่น
ห้าแปดแล้วก็หนึ่งแปดแล้วก็ห้าเก้าห้าเก้าคือตัวกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัววงก็คือ
วิ่งบุญมาบุญมาเรื่อยเลยเนี่ย บุญมานั่น
เดี๋ยว
ห้า
มัน
ที่ให้คนก้อนเขาเลยนะ
แปดแล้วก็หนึ่งแปดจ้ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของปู่มุจลินนคราชแม่ล่างแม่หมอแมวจ้ะท่านผู้ชม
ออกไปเขาก็ก้อนเขาเลย
เดี๋ยวประโยชน์จะให้ดูเนาะ
ห้องมีนอน
ปู่เขียนให้สองชุดนะคะปู่มาชุดแรกนะจ๊ะ
โอ้ย
งวดแรกครั้งแรกนะจ๊ะครั้งแรกที่ปู่มาก็คือชุดนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ปู่มาวันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายจ้ะนี่คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางปู่มุจลินนคราชแม่หมอแมวจ้ะ
แม่
อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะประโยชน์ก็ขอลำลาท่านผู้ชมละเด้อจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ